สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพามารับชมนะคะ กับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน รถแฮชแบ็ก5ประตู รถอเนกประสงค์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Yaris 1.2 มิดปี 2019 พี่จ๋าตัวนี้เลขไมล์นะคะแสนนิดๆเอง และตอนนี้น้ำหนึ่งค่ะอยู่ที่สำนักงานนะคะ สาขาสุวินทวงศ์เป็นอีกหนึ่งสาขาที่เปิดใหม่ขออนุญาต pan กล้องสักนิดนึงค่ะ นี่นะคะขออนุญาต pan กล้องสักนิดนึงนะคะ ที่นี่นะคะยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะ แต่ว่าก็เปิดแล้ว จะเปิดเป็นทางการอีกทีก็วันที่5นะวันที่ 5 กรกฎาคมเนาะก็ตอนนี้ก็อันนี้ก็คือบอสนะคะกำลัง คุยอยู่เนาะมาดูฝั่งนี้กันดีกว่าค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รถสวยคัดเกรดสไตล์พรีเมียมพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งกลางรถกระบะรถตู้ เรามีมาให้ครบเลยนะคะ แต่ว่าช่องนี้นะน้ำหนึ่งขอดูเป็นช่องนี้ค่ะ ใครสนใจก็จะเป็นพวก Yaris Vios นะคะหรือจะเป็นพวก Mazda นะคะ City นะคะรถเก๋งเล็กนะรถเก๋งอีโคคาร์นะคะประหยัดน้ำมัน รถเล็กกระทัดรัดหาที่จอดรถง่ายนะคะ ขอเป็นช่องนี้ละกัน ใครที่สนใจก็ติดตามน้ำหนึ่งช่องนี้ได้ หรือถ้าใครอยากไปดูช่องกระบะรถตู้ก็ไป search ได้เลยนะคะ น้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งรถตู้มือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งพาชมรถมือสอง น้ำหนึ่งรถครอบครัวมือสองคัดเกรดสามารถไปติดตามได้ค่ะ เอาละค่ะ พามาดูคันนี้กันต่อนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 มิดปี 2019 ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 589,000 คันนี้เหลือเพียงแค่ 369,000 เท่านั้นเองนะ 369,000 พี่จ๋าก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 6,200 6,300 อยู่ประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพารับชมรอบๆคันนะจ๊ะ คันนี้นะก็ เป็นตัว Yaris 1.2 นะคะ ตัวมิดนะคะ ถือว่าเป็นตัวกลางนะคะ ด้านหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะกระจังหน้าสีดำค่ะ ป้ายทะเบียน 9 กไก่ดเด็ก 9316 กรุงเทพมหานครนะคะ นี่ แล้วก็ในส่วนของแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กสี two-tone นะคะ แม็กสีเงินนะคะ ตัดกับสีเทาดำ แม็ก4รูค่ะ คันนี้นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 185/60 R15 แม็กขอบ 15 นิ้ว พี่จ๋าตัวนี้นะคะ ถ้ายางคันไหนถ้ายางที่แบบแตกมีแตกลายงาไม่มีดอกยางตัวนี้เรามีการเปลี่ยนดูแลให้นะคะอ่ะตัวนี้แม็กขอบ 15 นิ้วนะคะ ยางนะยางปีอะไรเอ่ยนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูในส่วนของยางให้นะคะและในส่วนของกระจกมองข้างค่ะได้เป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะสันเหลี่ยมคมค่ะนี่ค่ะพี่จ๋าที่เปิดด้านนอกนะคะได้เป็น สีเดียวกับตัวรถนะคะกระจกนะคะก็เป็นตาโตโยต้านะคะนี่กระจกตาโตโยต้าแล้วก็ ภาษีพรบเรามีการต่อให้นะคะมีการต่อให้นะคะแล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะพี่จ๋าคุมโทนเป็นสีดำนะคะเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะได้เป็นเบาะผ้าตรงนี้ก็ตกแต่งนะคะนี่วัสดุสีเทาหน้าจอนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะแผงประตูได้เป็นสีดำนะคะนี่ ใครสนใจก็เข้ามาดูนะคะเข้ามาทดลองขับได้อ่ะมาดูกันต่อค่ะนี่ ด้านในนะคะตรงนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่นะแผงประตูได้เป็นสีดำนะคะ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกค่ะแม็กขอบ15นิ้วนี่ยางปี 2024 นะยางปี 24 นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูด้านท้ายก็สามารถเก็บของได้เพราะว่าเบาะแถวที่2สามารถพับได้นะคะสปอยเลอร์นะคะไฟเบรกดวงที่3ระบบไล่ฝ้านะคะตาโตโยต้าเสารับสัญญาณพี่จ๋านะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเปิดท้ายกันดู นี่ค่ะ 359,000 นะคะ อ่ะคันนี้นะคะตรงนี้เขาจะใส่ไว้อย่างนี้ เขาจะใส่ไว้ด้านข้างตรงนี้ นี่ อ่ะแล้วก็ น้ำหนึ่งใส่ก่อน ใครที่แบบว่าสนใจนะคะเข้ามาดูมาทดลองขับได้นะคะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะใส่ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเหมือนฉากกั้นนะคะ เหมือนฉากกั้น นี่ และปกติแล้วนะคะรถ Eco Car นะคะ โตโยต้าณตอนนี้นะคะเขาจะเป็นแบบว่ายางอะไหล่ใช่ไหมไม่ใช่เป็นยางอะไหล่เป็นอุปกรณ์แม่แรงฉุกเฉินนะคะแต่คันนี้เป็นยางอะไหล่ให้นะคะแล้วก็ลูกค้าเขาแบบว่าคนเจ้าของเดิม ได้ยางอะไหล่มาให้แล้วก็พวกอุปกรณ์แม่แรงเขาจะใส่ถุงแบบนี้ ไว้ให้นะคะนี่แต่ถ้าแบบเขามียางอะไหล่ให้บางคันนะคะเราก็ให้ไปแบบนี้แหละให้ไปแบบนี้เลยมียางอะไหล่อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะให้ไปแบบนี้เพราะว่าปกติแล้วบางคันนะคะจะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินไม่มียางอะไหล่ให้นะเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆจะแบบว่าเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินปะยางที่ปะยางแทนนะคะแต่ว่าคันนี้เจ้าของเดิมสงสัยเขาแบบว่าเนี่ยเอาพวกอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินใส่ถุงแล้วก็ตรงนี้ก็แบบว่าใส่ล้อแม็กติดรถไว้ให้นะคะเราก็ให้ไปแบบนี้เลยนะให้ไปแบบนี้เลยอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะไม่ใช่ว่าเอ๊ะถุงอะไรนะคะเจ้าของเดิมเขามีการใส่มาไว้แบบนี้นะแล้วก็นี่ค่ะตัวน็อต นี่ น็อตนะคะ แล้วก็ รอยเมคอัพต่างๆ ไฟด้านท้ายไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน นะคะนี่ สนใจทักมาได้เลยนะคะ 0961984963 นะคะทักหาน้ำหนึ่งได้ เนี่ยค่ะทะเบียนนะคะ 9316 นะคะ 9316อ่ะมาดูกันต่อค่ะ ด้านข้าง นี่ค่ะ ตัว ล้อนะคะ ล้อด้านหน้านะคะเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะพี่จ๋า ขอบ 15 นิ้ว นี่ค่ะ ภายในก็ได้เป็นเบาะ ผ้า แล้วก็เบาะที่2ตรงนี้ค่ะเขาสามารถพับได้นะคะ พับได้ก็จะพับประมาณนี้อ่ะเนี่ยกดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ดัน เนี่ยเขาจะมีที่กดตรงนี้นะคะดันแบบนี้นี่อ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า 40-60 นะคะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่เราเปิดด้านหลังเนาะนะคะแล้วก็จะมีฉากกั้นนะคะ อ่ะก็จะพับเบาะแบบนี้ได้นะคะนี่ แล้วก็มีแผ่นยางรองนะคะแบบพรม ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบทั้งพรมนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็แผ่นยาง ปูรองกระเป๋าใส่เอกสารจะมีแค่ฝั่งเดียวนะคะก็คือฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าคันนี้ได้กุญแจถึง2ดอกด้วยกันนะคะได้กุญแจถึง2ดอกด้วยกันโครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นในส่วนของเบาะนะคะเลื่อนเบาะจะเป็นแบบแมนนวลนะคะไม่ใช่แบบไฟฟ้านะเป็นแบบแมนนวลนะคะแล้วก็พวงมาลัยค่ะนะคะมีฟังก์ชันด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะเป็นแบบบลูทูธนะคะเชื่อมต่อบลูทูธนี่ค่ะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นแบบทัชสกรีน คันนี้เป็นกุญแจแบบบิดไขสตาร์ทนะคะได้กุญแจถึง2ดอกด้วยกันเดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูด้านในกัน นี่ค่ะ เลขไมล์100,000กับอีก 2,000 โลตรงนี้มันน่าจะลายๆ ตรงกรอบอันนี้นะคะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราดูตรงนี้ให้นะคะและคันนี้มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดก่อนเป็น Air Auto นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบดิจิตอล 369,000 พี่จ๋าปี 19 นะปี 19 ผ่อนก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 6,200 6,300 อยู่ประมาณนี้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย จัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ค่ะพี่ขานะคะ จัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า มาดูห้องเครื่องด้านหน้า สนใจทักเข้ามาได้ 0961984963 แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พี่จ๋าให้ดูตัวน็อตสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ รอยเมคอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตนะคะ มก.อยู่ครบชัดเจนค่ะ 1R นะ 1R นี่นะคะ ด้าน รอยเมคอาร์ตนะคะ ไฟด้านหน้า คานด้านหน้า สนใจทักมาได้เลย 0961984963 นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ก่อนปล่อยเราเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ คันนี้เป็นเครื่อง VVTiE นะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 589,000 ตัวมิดนะคะ คันนี้นะคะอยู่ที่ 389,000 ค่ะพี่ๆคะสนใจทักมาได้เลยนะคะ รถแฮชแบ็ก5ประตูรถอเนกประสงค์นะคะ แถวที่ 2 พับได้ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินด้วยใครที่กำลังมองหานะคะ รถผ่อนไม่เกินประมาณ 7,000 ผ่อนไม่เกินประมาณ 6,500 นะ ตัวนี้ก็น่าเล่นน่าตัดสินใจค่ะ ฟรีดาวได้ค่ะ จัดยอดเต็มได้สนใจก็ทักเข้ามาได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ได้คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ